สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องที่อาจจะทำให้คนชอบกินไก่เอ่อใจหายเล็กน้อยนะคะ มีงานวิจัยใหม่ออกมาจากอิตาลีค่ะ เขาบอกว่าถ้าเรากินพวกสัตว์ปีกอย่างไก่ ไก่งวง เกินสัก สามร้อย กรัมต่อสัปดาห์เนี่ย อาจจะไปเกี่ยวไปเชื่อมโยงกับความเสี่ยงมะเร็งทางเดินอาหารที่สูงขึ้นนิดหน่อย
ครับ นิดหน่อยนี่คือประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ค่ะ แล้วในผู้ชายก็เหมือนจะสูงกว่านิดนึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์แต่ที่แบบว่าดูแรงกว่าคือเรื่องการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุ
อ๋อ อันนั้นที่บอกว่าเพิ่ม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โหตัวเลขนี้ฟังดูเยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อมาเจาะลึกกันหน่อยค่ะว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่
ครับผม น่าสนใจมากครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้อ้างอิงมาจากบทความของ Medical News Today นะคะ เขาไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญมาสองท่านเลย มีทั้งคุณหมอด้านมะเร็งวิทยา แล้วก็นักโภชนาการมาช่วยกันวิเคราะห์งานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ
ดีเลยครับ ได้มุมมองจากทั้งสองด้าน
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้เคลียร์ๆค่ะ ดูว่ามีข้อจำกัดอะไร หรือมีอะไรที่เราต้องรู้เพิ่มเติมก่อนที่จะเอ่อจะปรับเปลี่ยนการกินของเรานะคะ
ครับผม เริ่มกันเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ประเด็นแรกเลยนะครับ ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือต้องย้ำว่างานวิจัยที่ว่าเนี่ย มันเป็นงานวิจัยเชิงสังเกตการณ์หรือ observational study นะครับ
อ๋อ สังเกตการณ์หมายความว่ายังไงนะคะ
คือเขาแค่ดูว่าคนที่กินไก่เยอะกับคนที่ไม่ค่อยกินเนี่ย มีความเสี่ยงต่างกันไหม สิ่งที่เจอคือความสัมพันธ์นะครับ ภาษาอังกฤษคือ correlation
อ๋อ แค่ความสัมพันธ์
ใช่ครับ มันยังไม่ได้พิสูจน์นะ ว่าการกินไก่เยอะๆเนี่ย เป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดมะเร็ง หรือทำให้เสียชีวิตเร็วขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนที่เราเคยคุยกันเรื่องเอ่อคนพกร่มกับฝนตกใช่ไหมคะ ไม่ได้แปลว่าพกร่มแล้วฝนตก
ถูกต้องครับ ตัวอย่างนั้นชัดเจนเลย คือมันอาจจะมีปัจจัยอื่นซ่อนอยู่ที่ทำให้ทั้งสองอย่างมันไปด้วยกันได้ แต่ไม่ใช่ว่าอันหนึ่งทำให้อีกอันเกิด
ค่ะ ค่ะ
แล้วมะเร็งเนี่ย โอ้โห มันซับซ้อนมากนะครับ ปัจจัยมันเยอะจริง ๆ ทั้งเรื่องพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม หรือแบบว่า วิถีชีวิตโดยรวมของเรา
ใช่ค่ะ กินอย่างอื่น ออกกำลังกาย สูบบุหรี่ไหมอะไรพวกนี้
ครับผม การจะไปชี้ปุ๊บว่าเป็นเพราะไก่อย่างเดียวเลย อันนี้อาจจะเอ่อด่วนสรุปไปนิดหนึ่งครับ
แล้วอีกประเด็นที่ผู้เชี่ยวชาญในบทความเขาเน้นมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องวิธีปรุง
อ่าใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก
กับพวกสารปรุงแต่งด้วย เขาบอกว่าการปรุงเนื้อสัตว์ด้วยความร้อนสูงสูงจัดๆอะค่ะ อย่างพวกย่างจนไม่ไหม้หรือทอดกรอบๆ
ครับครับ
มันทำให้เกิดสารบางอย่างขึ้นมาที่แบบว่าอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพ อาจจะก่อมะเร็งได้
ใช่ค่ะ สารพวก เอช ซี เอ เอส กับ พี เอ เอช เอส อะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เอช ซี เอ เอส คือ heterocyclic amines ส่วน พี เอ เอช ก็ polycyclic aromatic hydrocarbons สารพวกนี้มันไม่ได้อยู่ในเนื้อไก่โดยตรงนะคะ แต่มันเกิดตอนปรุงด้วยความร้อนสูงๆ นึกภาพขอบไก่ย่างเกรียมๆดำๆ หรือหมูกระทะที่มันไหม้ติดกระทะนะคะ
อ๋อค่ะค่ะนึกออกเลย เนื้อแปรรูปอื่น ๆ ได้เหมือนกันนะ ถ้าเราเอาไปปรุงแบบเดียวกัน
อ้าว งั้นก็แปลว่าปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเนื้อไก่เพียวๆ แต่อยู่ที่ว่าเราเอาไปทำอะไรกับมันมากกว่าเหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ แล้วก็อีกอย่างคือรูปแบบของไก่ที่เรากินด้วย
รูปแบบหมายถึงยังไงคะ
ก็อย่างพวกไก่นักเก็ตแช่แข็ง ไก่ป๊อป หรือไก่ชุบแป้งทอดอะไรแบบนี้ครับ พวกนี้มันเป็นอาหารแปรรูปพิเศษ หรือ ultra processed food ซึ่งมันก็อาจจะมีผลต่อสุขภาพต่างจากเราเอาอกไก่สดๆ มาต้มมาอบกินเอง
อ๋อ จริงด้วยค่ะ พวกนี้มีส่วนผสมอื่นเยอะแยะเลย
ใช่ครับ ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงรายละเอียดแยกแยะตรงนี้ไว้ชัดเจนด้วย ว่าคนที่กินเยอะเนี่ยเขากินไก่แบบไหนกันแน่
อืมอืมมีข้อจำกัดตรงนี้นี่เอง นอกเหนือจากเรื่องวิธีปรุงกับรูปแบบแล้ว มีอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่ผู้เชี่ยวชาญเขาชี้ให้ระวัง
มีครับ ก็อย่างเช่น ไม่รู้ว่าไก่ที่ผู้เข้าร่วมกินเนี่ยมาจากฟาร์มแบบไหน เลี้ยงด้วยอะไร มีการใช้ยาปฏิชีวนะ หรือฮอร์โมนอะไรหรือเปล่า
อ๋อ คุณภาพของไก่เอง
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องการเตรียมอาหารก่อนปรุง หรือภาพรวมการกินอาหารอื่น ๆ ของคนนั้น ๆ หรือแม้แต่เรื่องการออกกำลังกาย ซึ่งปัจจัยพวกนี้มันมีผลต่อสุขภาพทั้งนั้นเลย แต่ในงานวิจัยอาจจะเก็บข้อมูลได้ไม่ครบถ้วน
โห ฟังดูแล้วมีตัวแปรที่เราไม่รู้อีกเยอะเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
แล้วเรื่องที่คนชอบเทียบกันบ่อยๆล่ะคะ เนื้อขาวอย่างไก่ปลา กับเนื้อแดง งานวิจัยนี้มีบอกอะไรเพิ่มไหมคะ
เรื่องนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะงานวิจัยชิ้นนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้คำตอบตรงๆนะครับ เรื่องเทียบขาวกับแดง แถมยังมีงานวิจัยอื่นก่อนหน้านี้อีก อย่างปี สองพันสิบเก้า นู่นเลยที่เขาพบว่า เอ๊ะ หรือว่าจริง ๆ แล้ว การกินทั้งเนื้อขาวและเนื้อแดงในปริมาณมากๆ เนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อระดับคอเลสเตอรอลตัวร้าย หรือ แอล ดี แอล ได้คล้ายๆกัน
อ้าวเหรอคะ นึกว่าเนื้อขาวจะดีกว่าเสมอ
ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปครับ เรื่องนี้มันเลยยิ่งดูซับซ้อนเข้าไปอีก
อืม ฟังดูแล้วมีหลายมุมให้คิดจริง ๆ ค่ะ แล้วแบบนี้สรุปแล้วคำแนะนำสำหรับคนทั่วไปตอนนี้ควรจะเป็นยังไงดีคะ ต้องเลิกกินไก่ไปเลยไหม
เอ่อผู้เชี่ยวชาญที่ให้สัมภาษณ์ในบทความนะครับ เขาก็ยังมองว่าคำแนะนำเดิมๆที่เคยมีอยู่เนี่ย อย่างการบริโภคสัตว์ปีกไม่เกินสัก สามร้อย กรัมต่อสัปดาห์ อันนี้ตามแนวทางในสหรัฐนะครับ ก็ยังถือว่าสมเหตุสมผลอยู่
อ๋อ ยังใช้ได้อยู่
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราฉลาดเลือกหน่อย คือเลือกส่วนที่ไม่ติดหนัง เลือกที่ไม่ค่อยผ่านการแปรรูปเยอะๆ แล้วก็เลี่ยงการปรุงด้วยความร้อนสูงจัดๆจนไหม้เกรียม
ค่ะค่ะ เน้นต้มนึ่งอบอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ประมาณนั้นนะ
แล้วถ้าบางคนเขากังวลเป็นพิเศษล่ะคะ หรืออาจจะมีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งอยู่แล้ว
ครับสำหรับกลุ่มนั้นผู้เชี่ยวชาญก็ให้ข้อเสนอแนะว่า อาจจะลองพิจารณาลดปริมาณลงมาอีกนิดนึง อาจจะเหลือสัก สองร้อย กรัมต่อสัปดาห์ แล้วก็หันไปเน้นโปรตีนจากแหล่งอื่น ๆ ให้มันหลากหลายขึ้น
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่นปลาทะเล ไข่ เต้าหู้ หรือพวกถั่วต่างๆ โปรตีนจากพืชอื่น ๆ ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากครับ
กระจายความเสี่ยงไปแหล่งอื่นด้วยว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นครับผม
สรุปง่ายๆก็คือ แม้จะมีผลวิจัยที่ตัวเลขดูน่ากังวลออกมา แต่เรายังไม่ควรกระโดดไปสรุปอะไรเร็วเกินไป ต้องดูภาพรวมทั้งหมดเลย ทั้งข้อจำกัดของงานวิจัย วิธีปรุง รูปแบบอาหารที่เรากินจริง ๆ แล้วก็วิถีชีวิตโดยรวมของเราด้วย
ถูกต้องครับ อย่าเพิ่งตื่นตูมไปกับแค่ตัวเลขหรือผลวิจัยชิ้นเดียว
ค่ะ
แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่ออีกนิดนะครับว่า เออนอกจากเรื่องปริมาณที่เรากิน กับวิธีปรุงที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ในอนาคตบางทีเราอาจจะต้องหันมาให้ความสำคัญกับมิติเรื่องคุณภาพของสัตว์ปีกที่เรากินกันมากขึ้นด้วย
คุณภาพหมายถึงการเลี้ยงดูอาหารที่ไก่กินอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ ปัจจัยพวกนี้มันอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราในระยะยาวได้เหมือนกันนะ ซึ่งก็คงต้องรอให้มีการศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไป เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ยินดีครับ